ดูสวัสดีครับตอนนี้นะครับพามาซื้อของฝากที่มีชื่อเสียงของแม่สายนะครับไม่ใช่กระเป๋าแบรนด์เนมไม่ใช่ผลไม้แห้งนะครับแต่ที่นี่ที่ร้านโหจี้เราจะมาซื้อขนมเปี๊ยะนะครับนี่ ครับ ร้านโหจี้ร้านโหจี้
เออเนาะ อยากได้ไส้พุทรามีไหม
พุทรา
นี่ครับ ร้านนี้ดังและมีชื่อเสียง
โวยวาย
<laughs> นี่น่ากินไหม นี่ครับกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
นี่ใช่ไหม
เอาอะไรเปลี่ยนด้วยคะ
เอา
นี่ครับ
ถั่วดำหอมครับ ในกล่องหนึงเอาเป็นแฮมสองพิซซ่าครับ
แฮมสองพิซซ่าค่ะ